แม่สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์ใหม่นะโปรเจกต์14 วิธีการตายใน Minecraft นะครับ แต่ก็จะมาทีละสองนะครับ ใน2 EP 1เนี่ยก็ขอเป็น ตกลาวาตายกับ กระโดด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตกลาวาตาย กับจมน้ำตายนะครับ แหมก็ไปรับชมกันเลยนะครับบ๊ายบาย แหมก็ไปรับชมกันเลยนะครับบ๊ายบาย
ออกไปเล่นน้ำดีกว่า ค้างจุ๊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  ตึ๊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 ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ เล่นน้ำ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 เล่นอะ ติ๊ก ว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย จมแล้วจมแล้วไปดีกว่ากลับบ้านเนี่ยโอ้เช้าแล้วอยู่ตรงมืดโอ้ยเมาเมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเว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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย